ดูจี
กาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จัก
หนูจะเรียกตาทำไมเนี่ย
รักเพื่อนได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชร์เชือนรีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมากวนกุ้มลุมล้อมพร้อมพักน่ารักน้ำใจกะไรหนาการเผื่อแผ่แม้พ่อหนูจงดูกามันอกอารีนักดีนักเอ่ย
อะไรวะเนี่ย <laughs> มั่วแล้วน้องปิ่น
แล้วว่าทำไม สักวาวานเอิญมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้พจมานที่หวานหอมกินประเทียบเปรียบดวงพยองอาจจะโน้มจิตโน้มด้วยลมลมแม้ล้อลามหยามหยามไม่ปลาปลื้มดังดูดดื่มบอระเพ็ดต้องเก็บขนผู้ดีไพ่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ใครฟังลมเหมือนหน้าละอาเออ
เหรอ บทกวีมาจากไหนเนี่ย
คุณครูสอนมา
เหรอคุณครูบอกว่ายังไงมั่ง
แล้วก็ มองคนชีวิตอย่ารอตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าเหม็นเยอะน้อยอย่าคอยแต่ประจบอย่าคบแต่เศรษฐีอย่าดีแต่ตัวอย่าชั่วแต่คนอื่นอย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบอย่าเอาเปรียบสังคมอย่าชื่นชมคนผิดอย่าคิดเอาแต่ได้อย่าใส่ร้ายคนดีอย่ากล่าววจีมุสาอย่านินทาพระเจ้าอย่าข่าเขาเมื่อมีทุกข์อย่าสูงจนลืมตัวอย่ากินตัวเงินหนักอย่าพิทักษ์พานชน
ใช่เหรอ เหรอ
พี่ปินปิ้ง
ออก
แล้ว
ย่างได้ไหม
แล้วทำไมต้องทำปากเวอร์ด้วย
เอาปลานั้นไปปิ้งได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
ปลาอะไรไม่มี
นี่
อะไร
นะแล้วทำไมต้องทำปากเวอร์ด้วย
อะไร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 
<laughs> มั่วแล้วน้องปิ่น
ไม่ได้โทร